พ่อลูกปั่นโป
โอ้ยปั่นให้แหลกไปเลยป้า
อาจารย์มาปั่นโปกันต่อครับกับร้านที่ 2 ครับ VEGGIOLOGY นะครับสุขุมวิท 41 ครับโปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการเราครับ เมื่อแจ้งว่ามาจากรายการกินเที่ยว Around the World นะครับ รับส่วนลดทันที 5% ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 ตุลาคม 2566 สามารถใช้ได้ที่หน้าร้านหรือสั่งทาง LINE ID ครับ @VEGGIOLOGY ได้เลยนะครับ
VEGGIOLOGY ครับมัดรวมทุกเมนูเพื่อสุขภาพที่ดี ผ่านการคิดสูตรลับเฉพาะ และผ่านการทดลองด้วยตัวเอง จนเกิดเมนูเพื่อสุขภาพแบบปัง ๆ มากมาย มาเริ่มต้นดูแลสุขภาพกันที่น้ำผักผลไม้ออร์แกนิก สกัดเย็นมีทั้ง 28 สูตรในการเลือกดื่ม วันนี้ขอแนะนำเป็น 6 สูตรขายดีตลอดกาลของทางร้านละกัน สูตรที่ 1 ครับ Gravity Green สูตรที่ 2 ครับ Green Laxy นะฮะ สูตรที่ 6 เป็น Level Up ครับ สูตรที่ 8 ครับ Happy Cells สูตรที่ 16 Coco Snow สูตรที่ 18 Symphony นั่นเอง Juice Five เมนูน้ำผักผลไม้ cold press ครับ กับ 10 สูตรยอดฮิต แบบเซตทดลองในแก้วช็อตนั่นเอง ตาม step แนะนำจากทางร้านบอกเลยว่าสดชื่นสุดๆ ไปเลยฮะ Chronic Joy Smoothie Bowl ผักผลไม้ออร์แกนิก เนื้อเนียนๆ รสชาติหวานอมเปรี้ยว top มาด้วยกล้วยหอมสตรอเบอรี่มะม่วง โรยด้วยแกรโนล่าถั่วแล้วก็ธัญพืชรวมที่ทางร้านเนี่ยทำเองทุกขั้นตอนครับ Homemade Sausage Multigrain Forest Salad เมนูสลัดป่าครับ กับผักสลัดออร์แกนิกแบบจัดเต็มกับไส้กรอกหมูอารมณ์ดี เนื้อแน่น ๆ ไม่ใส่แป้ง Baked Chicken Parmigiana อกไก่ที่ผ่านการคัดสรรไก่ที่เลี้ยงมาแบบปล่อย ไม่ฉีดฮอร์โมน ไม่ใช้ยาปฏิชีวนะครับนำมาซูวีครับราดมาด้วยนาโปลีซอสทำเองจากมะเขือเทศออร์แกนิก top มาด้วยชีสมอสซาเรลล่านุ่มๆ ทานคู่กับสลัดออร์แกนิก และขนมปัง sourdough นั่นเองครับ Grilled vegetable salad สลัดผักออร์แกนิกย่างครับ ตัดรสด้วยเนื้อสาลี่น้ำผึ้ง top มาด้วยผัก rocket และชีสนมแพะ ปิดท้ายด้วย chocolate cake with strawberry chia jam นะครับ ทางร้านเนี่ยเลือกใช้เป็นแป้งข้าวหอมมะลิ และก็แป้งอัลมอนด์นมข้าวโอ๊ตและน้ำตาลโตนด สอดไส้ด้วยแยมสตรอเบอรี่และเมล็ดเจียเยิ้มๆครับ
ไปอุดหนุนเขากันครับ VEGGIOLOGY สุขุมวิท 41 ครับโปรสำหรับแฟนรายการเรารับส่วนลดทันที 5% ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 ตุลาคม 2566 สามารถใช้ได้ที่หน้าร้านหรือสั่งทาง LINE add นะครับ @VEGGIOLOGY ได้เลยนะครับ
ติดตามได้ทางช่องทางนี้เลย